ปลาช่อน นี่พี่น้อง นี่มีอาการมีอาการ หลังนี้มีอาการ เอา อู้กินแบบนี้วะ นิ่งๆเลยวะ นิ่งๆเลย สวัสดีครับพี่น้องบ่าวปูสอนอีสานครับผม มามาลงเบ็ดคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้มาตะเวนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาตะเวนเนี่ยสิลงเบ็ด เนี่ยทากคือเก่าล่ะพี่น้อง ไอ้ อี พี นี่เป็น อี พี สี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปลุยกันเลยครับพี่น้อง อันนี้ไอ้เขาสูบน้ำเรื่องข้างหลังนี่เขาสูบน้ำ เขาสูบน้ำครับผม เกี่ยวกลางตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวกลางตัวเลย นี่ครับผม เนี่ย ใส่ง่ายที่สุดคือเหยื่อทากครับพี่น้อง เร็วแล้วครับ เกาะกลางตัวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวปูสิขอตัวใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาพอกันตอนยามครับผม เดี๋ยวตอนยามพอกันครับ สวัสดีตอนแรกครับพี่น้องพระพยายามเบ็ดครับผม ลงเหยื่อทากไว้วังบ่ายวังคำ เบ็ดหลังนี่โค้งพี่น้องโค้ง มึงเด้อพี่น้องเด้อ มีอาการครับผม มีอาการพี่น้องมีอาการ อยู่บ่เนาะ โอ้ย อยู่บ่พี่น้อง โอ้ยหลุดครับผม หลุดครับหลังนี่ โอ้น่าเสียดายแห้งว่ะ เสียบเหยื่อก่อนพี่น้องหลุดครับผม ไปพี่น้องเสียบเหยื่อแล้วครับผม โอ้ยุ่งหลายครับ หลุดครับพี่น้องหลังนี่ โอ้บ่อยู่ว่ะ หลังนี้อยู่ไหน หลังนี้เหยื่อยัง หลังนี้เหยื่อยัง เอาไว้รุ่นมือเศร้าพี่น้อง ไว้รุ่นมือเศร้าครับผม ไปยุ่งไร หลังนี้คือสิเหยื่อยังอยู่หรอกพี่น้อง มัวตีงคิงนี่ โอ้โดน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  โอ้โดนหลังนี้โดน โอ้กินแบบนี้วะ นิ่งๆเลยวะ นิ่งๆเลย ว่าแต่บ่โดนพี่น้อง กินแบบบ่ดิ้นเลยวะ นี่ กินแบบบ่ดิ้นเลย โอ้งามงามงามอยู่พี่น้อง ขอปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม เต็มแรก คืนนี้ ไปพี่น้องหลุดซ้ำ หลุดไปตัวนึงครับผม ยุ่งหลายกันโพด ยุ่งกันหลาย โอ้ย ปัดแมงเมาเลยยุ่งอะไร วัยรุ่นมือเศร้าครับผม ปลาใหญ่น่าจะกินมือเศร้า ส่วงหัวค่ำมีแต่ปลาหน่อย หลังนี้เป็นไง วัยรุ่นมือเศร้าครับ โอ้ยหลอนเสยว่ะ เสียบเบ็ดก่อนพี่น้อง นี่มีอาการมีอาการ หลังนี้มีอาการ เอา หลังนี้บ่หลุดพี่น้องโอ้ยปลาใส่เดียวกันเลยวะ นี่พี่น้อง ปลาใส่เดียวกันเลย เก็บก่อนครับพี่น้อง แต้มสองครับผม หลุดแต้มหนึ่งบาง ปกติได้สามแต้มหลุดแต้มหนึ่งครับผม เก็บก่อนครับพี่น้อง
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มายามเบ็ดครับผม หมานมาเนาะเนาะตอนเช้านะ มาลุ้นกันครับ หลังนี้มาคือหลุดเลยพี่น้องโอ้มามากินเลยวะ เงียบจ้ะเนาะน้ำ เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย อู้น้ำคือ น้ำดำว่ะ โอ้ยเสียงอิหยังวะ โอ้ยหลุด หลอนครับ หลอนหมดเลยพี่น้อง หลังนี่ตีได้พี่น้องนี่หลุด โอ้ย นิ่งครับหลังนี้ หลังนี้ก็นิ่ง นิ่งครับ บ่มีปลาครับผม หลังนี้เป็นไง โอ้ยหลอน คือหลอนว่ะ หลังนี้เยอะยัง หลังนี้ดึงนี่พี่น้อง ดึงครับโอ้ย โอ้มีแต้มครับผม หนึ่งแต้ม นี่ครับแต้มแรกมื้อเช้า สวยๆเลย เก็บก่อนครับพี่น้อง โซนนี้เป็นโซนบ่อล่างเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนมาได้มายามโซนนี้ครับผม มาหลังแรกครับผม โอ้มีดึง ปลานิ่นน้อย ปลานิ่นน้อยมากินเหยื่อทากได้ยังไงวะ โอ้ ปลานิ่นพี่น้อง โอ้ปลานิ่นกินเหยื่อทากสวยวะ นี่ เงืดไหล อืมอย่า นี่พี่น้อง ปลานิ่นกินเหยื่อทากด้วยพี่น้องเด้อ เงืดไหล ปลดกันครับพี่น้อง เตรียมสองครับผมมือนี้ ไปพี่น้อง เบ็ดประมาณแปดหลังอยู่นี่ แปดหลังเจ็ดหลังนี่ โอ้ยบ่มีปลาคอหรอบ่ ปลานิดหน่อยกินเบ็ด เงียบกิ๊บเลยพี่น้องเอ้ย หลังที่สองข้างในในบ่อ หลังที่สองในบ่อครับเงียบกิ๊บเลย โอ้ยปลาอึดปลาอยาก คนหากินหลายผดพี่น้อง เอา เบิ่งเบิ่งสามหลังอยู่นี่ หนึ่ง สอง สามหลังอยู่นี่หลังใดหมู่ หลังใดไปตารุ่นเนี่ย บ่มีป่าบ่ โอ้ย หลอนพี่น้อง บ่ตีขิงเลยพุ่น โอ้ยบ่ผ่านพี่น้อง บ่มีปลา ผมมาเช็คมือซื้อดอก นี่ บ่ผ่านข้างใน ไป จากหลังมาอยู่ข้างในสองหลังบ่ บ่มีปลาคือปีนั้นนี่พี่น้องนี่ เป็นไหนหลังนี่สองหลังสุดท้าย ความหวังของหมู่บ้าน ดึงว่ะ โอ้ยโดนโดนโดนพี่น้องโดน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  โดน ปลาผือปลาผือปลาปือ ปลาปือเอาแล้วปลาปือ ปลาหยัง ผมก็ว่ามองนี่แล้วพี่ตาเอาอยู่ ปลาช่อน นี่พี่น้อง หลายตะลุนี่แหละปลา นี่ โอ้ เก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลารุ่นเดียวกันเลยปลาใหญ่ไปใส่เบิดวะ ไปหลังสุดท้ายพี่น้อง
มาเบิ่งรุ่นหลังสุดท้ายเบิ่ง ขอปลาขอดงเด้อพี่น้องเอ้ยมองนี่ หลังสุดท้าย บ่ได้ก็คือว่าบ่มีปลา ผมก็ว่ามันสุดแล้วเหยื่อทากนี่ เหยื่อทากก็ว่ามันสุดสุดแล้ว โอ้ยร้อน ไป ไปร่วมยอดกันพี่น้อง ร่วมยอดกันครับผม เที่ยงแล้วครับทุกคน เที่ยงแล้วครับผม เดี๋ยวมาร่วมยอด พี่น้องได้เบิ่งกัน ปลาตัวบ่ใหญ่ครับผมปีนี้ มีแต่ปลาหน่อย เป็นโซนนะพี่น้องเด้อ โซนนี้ผมมีปลาใหญ่แล้ว ปลานิ่นพี่น้อง ปลานิ่นมากินเบ็ดเสยไป หนึ่งแต้ม สองแต้ม มิตรรุ่นนี่พี่น้องสามแต้มนี่ปลาปลาเขตนี่มิตรรุ่นนี่หลาย เอาครับ ปลารุ่นเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยนี่ รุ่นดามมีดรุ่นไหนอันนี้มา สามแต้มสี่แต้มแล้ว ตัวนี้ใครเนี่ย ห้าแต้ม เมื่อเช้าได้เมื่อเช้าได้สาม เมื่อคืนได้สอง เป็นหาแต้มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมหาแต้ม มีแต่ปลารุ่นใน แกงออมพี่น้องปลารุ่นแกงออมนี่ เอาครับ นี่ รุ่น รุ่นแกงออม ครับผม ไปเลยครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวปูสอนอีสานครับผม จะได้ก็แล้วแต่ครับฝากติดตามน้องแน่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวปูว่าสิไปไกลเติบแล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าสิพาลุยเหยื่อถากไกลเติบ แต่ไม้แถวนี้ไว้ก่อน บ่าวปูจะไปลุยไม้บ่อดินครับผมไกลเติบฝากติดตามเด้อพี่น้องกดติดตามไว้ครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผม สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวปูสอนอีสานไปแล้วครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ